โอเคเอาละครับผมก็สวัสดีคนด้วยนะครับผมอยู่ผม MRGullit นะครับผมโอเคเราสคริปต์นี้เกมของ Blox Fruits กันต่อนะซึ่งคลิปนี้นะเป็นคลิปที่ 2 จาก EP จากคลิปที่เราช่วยคนใน raid ของSpider ใช่ไหมอันนี้เรามาช่วยคนใน raid ของไฟกันต่อทุกคนนะตอนนี้ก็ดีลเรียบร้อยแล้วเขาบอกว่าเขาจะมาลงด้วยโอเค นี่เขาบอกว่ามีใครช่วยได้ไหม ผมบอกโอเคแน่นอนผลไฟ raid ไฟ
Later.
โอเคผมตอนนี้เขามาแล้วตอนนี้เราทำการซื้อชิป เยอะ โอเคมาตอนนี้เรามาซื้อชิปก่อน เราใช้เป็นอะไรดีวะ ใช้แค่ตังค์ดีกว่าเทรดไป มา เดี๋ยวขออยากเปลี่ยนผลก่อน ตัวนี้มาช่วยใครสักคนหนึ่งลงเลทไฟนะครับผม เดี๋ยวผลกูอยู่ไหนวะผลกู ผลไอ้พระโอเคอยู่นี่ ถ้าพระหายบอกเลยว่าร้องแน่ ถามก่อนว่า ready บอกเลยว่า go ไปพิมพ์รีเฉยเลยเวียนจริงๆ <laughs> จะพิมพ์ว่า ready ซะหน่อย โอเคมาตอนนี้อะไรไม่รู้เกิดน่าจะเป็น คืออะไรวะ น่าจะโรงงานปะโรงงานสลามหรือไม่สมายสักอย่างนี่แหละ โอเคตอนนี้เรามาช่วยใครสักคนหนึ่งใน raid นี้นะเสียตังค์ไป100,000เฮือ ผมมีสารแล้วไม่ได้เทนะ โอเค factory ตอนนี้ผมอยากไปตีไอ้นี่มา factory มากเลยอยากหาผลตอนนี้ หาผลลงดันฟาร์ fragment ตอนนี้ พอดูทรงแล้วต้องการใช้เยอะนะผม โอเคฟาร์มจะเป็นเจ้าสัวตอนนี้ <laughs> โอเคมีใครมาด้วย เดี๋ยวนะ นายใช้แสงนี่ นายจะไปลง raid ไฟได้อย่างไร อ๋อหรือว่าเขาฟาร์มไอ้นี่ ไอ้ fragment ก่อนเปล่า น่าจะใช่นะแต่ผมไม่แน่ใจว่าใช่คนนี้หรือเปล่าเดี๋ยวผิดตัวขึ้นมานี่จบเลย เดี๋ยวแป๊บนึงมันจะมีการผิดพลาดทางเทคนิคนะเนี่ย ถ้ามันจะฮาขนาดนี้นะ เขาถามว่า what fruit ก็เฟรมไหม เฟรม อ๋อไม่คนละคนกันโทษไปตอบผิดแชท <laughs> อย่างนี้กูตายแน่ครับผม โอเคตอนนี้ช่วยเขาก่อนผมไม่แน่ใจว่าเขาฟาร์ม fragment เพื่อจะไปลงดันเสียงหรือเปล่า โอเคแสดงว่าผิดตัวนะผม แสดงว่าผิดตัวแสดงว่าไอ้คนที่มานี่ไม่น่าใช่นะผมนะ เออใช่จริงด้วยกูไม่ได้เช็คเวจริงๆ โอเคถือว่าเป็นคอนเทนต์เล็กๆน้อยๆไปแล้วกันนะครับผม ดิวอีกคนนึงแต่ได้กับอีกคนนึงแทน What the heck เลย สงสัยเขาช้าเพราะว่าเขาไปตีแน่นอนเลยเว้ยไอโรงงานผมว่านะ อาจจะรอตีโรงงานอะไรเงี้ยครบเวลาชั่วโมงครึ่งนะครับผม แต่ครบ3 ชั่วโมงนี้ก็คือไปหาไอจอกน้ำศักดิ์สิทธิ์ของหนวดดำใช่ไหม ก็จะได้ตีหนวดดำแทน คนที่เขาตีไม่เข้าเลยนะสงสารเขามากต้องแบบสแปมอะ ตอนนี้ได้ทำการ บิน โอเคว่าไป โอเคไม่เป็นไรถือว่าช่วยเขาลงดันแล้วกันนะผมนะนี่เป็นดันไฟแทน โอเค ร้อนนะลาวา เรียกว่าลาวาเลยได้ไหมหรือแมกมาดีวะ ไม่แน่ใจ <laughs> ที่คือพอโดนแล้วมี damage ทุกที ถ้าเป็นแมกมาด้วยกันไม่เป็นไรนะ โอเค ใช้เวลาสักพักหนึ่งอะ เพราะว่าอย่างเร็วก็น่าจะเหลือสักประมาณ8 นาทีน่าจะถึงไอ้ด่านเกาะบอสพอดีนะผมว่านะ โอเค let's go ไอ้ธนูนั่นมันเอาวิกยังวะ น่าจะยังไม่หมดนะผมว่า เอาวิกยังไม่หมดเอาวิกไม่หมด ผมเคืองไอ้คนนั้นยังเลยบอกจะมาไม่มาสักทีแล้วเราก็ลงผิดคนด้วย <laughs> โอเค ดูเหมือนว่าจะช่วยผิดตัวนะ โอเคเกาะ3เสร็จแล้ว เพราะว่าถ้าไอ้ ดันผลสั่นผมว่าเป็นดันที่ค่อนข้างยุ่งยากเหมือนกันนะ ตัวละครแม่งใช้ผลแบบสั่นสะเทือนกระเด็นเลยอะเปี้ยงป้างตลอด โอเค แล้วก็บอกว่า เดี๋ยวต้องบอกเขาก่อน บอกว่ารอแป๊บนึงอยู่ในเลท แป๊บนึงนะ กดตีไปตีไป ตัวนั้นออทีเร็ก โดออทีเร็กเหรอ โอ้ยไอ้ท่านี่โคตรเกลียดเลย โอเคเหมือนเขาตายยังวะยังไม่ตาย ไม่แน่ใจ แต่ตอนนี้เราโดนสตาร์ไปตรงนี้ ทำอะไรไม่ได้ โอเค สับลูกเดียวเลยสับลูกเดียวเลย ทีเล็กออโดนนะ อ๋อยังไม่ตาย เขาแค่ไปพักฟื้นก่อนเขาใช้ผลไอ้เผาอะไรวะ ถ้าเป็นเงือกก็ให้เขาจุ่มน้ำไปเลย อย่างน้อยก็ช่วยได้อยู่แหละ โอเค let's go buddy ตอนนี้หวังว่าไอ้ดันนั่นจะไม่ได้ไปนะผมว่า ถูกทางปะวะ อ๋อไอ้ข้างหน้าสุดนั่นก็เป็นแสงอีกเวียนกันเลดซ้อนเลด ผมไปปวดตรงนั้นได้ปะวะ <laughs> เฮ้ยนี่ก็น่าจะอันที่5แล้วโอเค เราไปป่วนตรงนั้นดีไหมวะแต่คงไม่ทันนะจริงๆเพราะว่าถึงเวลามันก็จะดีดกลับมาทางนี้ทีเดียวเลยนะ โอเคแต่ที่แน่คือเราช่วยเขาโซโล่ได้นะ3 2 1บอสเพิ่งมาเหรอ สายแล้วเนี่ยสายไป5 วิเลย ปกติเข้าเกาะปุ๊บมันก็จะเริ่มออกเลยใช่ไหมรู้สึก โอเค หาบอสก่อนเอาบอสอยู่มุมนู่น อยู่กับใครอะโอเคอยู่คนเดียวนะเพราะแสงอยู่ตรงนี้ แสงมันจะตายเลยไม่ตายเลยอะสงสารก็ โอ้ย แปลงร่างเลย โอเค I am แปลงร่างแล้ว ผมแน่ใจว่าตอนนี้ยังมีบั๊กอะไรแบบเดิมๆอยู่หรือเปล่าไม่รู้ไม่ชัวร์นะเพราะว่าผมไม่ได้เล่นนานมาก เห็นคลิปที่ลงก็ส่วนใหญ่จะเป็นคลิปที่อัดไว้ก่อนจะอัปเดตทุกคนนะ โอเค ตอนนี้ก็ช่วงเท่าไหร่วะช่วงนี้ผมอัดช่วงเมษานะ1 เมษาพอดีคลิปนี้ คลิปที่แล้วก็1 เมษาเหมือนกัน <laughs> โอเค ผมอยากแกล้งก็ได้จังเลยฮะเอ้ยแต่ไม่เอาดีกว่าถ้าเขาตายมานี่จบเลยเหเลยเนี่ย fragment ที่จะไปลง raid อะไรสัก raid หนึ่ง ไม่มี มีคอมโบ อะไรไม่รู้นะ ภาษาอังกฤษก็ไม่แข็งแรงซะด้วยทีนี้เราว้าวุ่นเลย โอเค แต่คลิปนี้น่าจะลงช้านะผมนะไม่ได้ลงเร็วแน่นอน เพราะมีคลิปอื่นลงไปแบบบันทึกไว้ก่อนอยู่แล้วนะผมนะ โอเคใช้เวลาไปค่อนข้างเยอะแต่ก็ถือว่าจบได้ด้วยดีกันก็ได้โอเคนะทุกคนสำหรับคลิปนี้ขอจบแต่เพียงนี้แล้วกันนะใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดด้วยนะจะเจอใหม่คลิปหน้าแล้วก็คลิปหน้าเนี่ยจะเป็นการช่วยใครนี่ก็กดติดตามด้วยกันนะเจอใหม่คลิปหน้าครับผมบาย